จ้ะ
มันมี
ไม่รู้ ไม่รู้ตัวเองตกแม่เขาบอกเราบอกว่า
อ๋อ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือตตกน้ำได้ยังไงคะแม่
จ้ะ ตกน้ำมีคนช่วยขึ้น
ค่ะ
ยังไม่ตาย
ครับ
ตกไปอยู่ในสระนะ
สลบไหมแม่
ไม่รู้ <laughs> ก็แม่เล่าให้ฟัง
เหรอ ไม่รู้สึกตัวเลย
<laughs> ไม่รู้ก็ว่าเขาบอกว่าตกน้ำแล้ว
ครับ
แต่ไม่ตาย
ตายหัวลมหนึ่งแล้วก็ว่านะแม่ก็ว่า
ครับ
อ๋อตายเขาเรียกว่าตายแล้วฟื้น
ตายคืน
คุณแม่ผมหอมตกน้ำแต่ไม่ตาย นะคะ
อันอันตรงหน้าผากหน้าผากนั้นมัน
อาจจะหมดสติไปนิดนึงเนาะแม่เนาะ
กำลังจะเป็นใหม่
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินก็ได้เดินทางมาที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณแม่ผมหอมนะครับ งวดที่ผ่านมาได้ ห้าเก้า ตรงๆนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ แม่ผมหอมจะฝันแบบใดก็ให้ท่านผู้ชมไปตีความฝันนำกันเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมไปติดตามความฝันตัวเลขแนวทางกับคุณแม่ผมหอมนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนำกันเด้อครับเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่
ครับ
สวัสดีค่
ผมหอมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
อืม แม่ผมหอม
สวัสดีคุณแม่ผมหอมนะคะท่านผู้ชม
อ่ะเป็นไงครับผมสำหรับแนวทางของแม่ผมหอม ถูกมากี่งวดแล้วครับ
ไม่รู้สิกี่งวดเลยจำไม่ได้
จำไม่ได้เยอะ
จำไม่ได้
นับไม่ได้
ถูกจนนับไม่ได้
ถูกมาเยอะ
จ้ะ
โอ้ถูกจนนับไม่ได้ ถูกจนนับหลง อืมหือ ถูกจนนับหลง สำหรับแนวทางแม่ผมหอม
ผมว่าคุณแม่จะเป็นไงฝันเหรอครับ
แม่ฝัน
อ๋อ
นั่นไหม
ฝันนานยังแม่
ล่าล่าสุดนี่คุณแม่นี่ก็งวดที่แล้วก็
ฝัน วันพระวัน
งวดงวดที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ถูกเนาะ
งวดที่ผ่านมาแม่เนี่ยงวดนี้แม่ฝันแล้วฝันว่า ซื้อที่ยกบ้าน
อืม ซื้อที่ยกบ้าน
จ้ะ
งวดที่ผ่านมาเห็นว่าถูก ให้ห้าเก้า
จ้ะ
อ่ะที่ที่มามันมันยังไงนะครับ
ที่มาเขาถามว่าแม่ผมหอมอายุเท่าไหร่แล้วเขาว่า
เราเรา อืม
แม่บอกว่าอายุห้าสิบเก้า
อ๋อห้าสิบเก้า
จ้ะ แล้วก็แม่เขียนให้ ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้าเป็น
จ้ะ
ครับ
ความฝันนะคะท่านผู้ชม
สามตัว
ค่ะ
โอ้มีใครหูถามไหม
แล้วงวดอย่างนี้แม่คุณแม่ฝันว่ายังไงบ้างครับงวดนี้
งวดนี้แม่ฝันว่า ซื้อที่ยกบ้าน
ครับ
แรงหนึ่งเลย ซื้อที่ติดถนนเลยว่าแม่ก็เอาจอบไปเคลียร์เคลียร์ที่ให้มันเสมอนะ
อืม
เหมือนเตรียมจะสร้างบ้าน
จ้ะมันเตรียมจะสร้างบ้าน
ฝันแบบนี้บ้านเราเอื้อนว่าฝันดีเนาะครับคุณแม่
จ้ะ
ครับ
ได้เลขโฉนดมาไหมครับ
ไม่ได้ค่ะสนุกได้แต่ได้แต่ที่กำลังจะเคลียร์พื้นที่จะยกบ้าน
อ๋อ
ประมาณจากไรครับ
งานหนึ่งได้บ่
ประมาณงานหนึ่ง
งานหนึ่งเราหนึ่งงานเนี่ย
ครับสี่ร้อยตารางวาบอกมันจังได
จ้ะ งานหนึ่งพอแต่ยกบ้าน
บอก
งานหนึ่งเนี่ยเขาเขาว่าให้งานหนึ่ง
อืม
มันก็ไม่ใหญ่หรอกเนาะงานหนึ่ง
ครับ
พอแต่ยกบ้าน
แล้วแล้วในความฝันในคุณแม่จะแปลยังไงครับผม
แม่แปลว่าเอาจอบเคลียร์แม่ว่าเป็นเจ็ด แล้วเคลียร์เคลียร์รอบหมดเลยแม่ว่า
เจ็ด
เป็นศูนย์
จอบ
ทีนี้ ทีนี้แม่ว่าอายุแม่น่ะไอ้ศูนย์แปดเกิดพศศูนย์แปด
ครับ
อ่า ไอ้เกิดพศ แม่เกิดสิบเอ็ด
ครับ
สิบเอ็ดมกรา
อืม
พศสองห้าศูนย์แปด
อ๋อ
จ้ะ
ถือว่าฝันดีไหมคุณแม่เคยฝันลักษณะนี้นี่เคยมีโชคไหมครับ
ยังไม่รู้เลยไม่เคยมีโชคอะไรเลยแม่
อ๋อ
<laughs> แม่เคยซื้อ ถูกไม่ไม่เยอะหรอก
ครับ
ซื้อตามเขา ถูกมั่งไม่ถูกมั่งแล้วแต่ให้เขาก็ บางทีเขาถูกเราไม่ถูกหรอกซื้อ
ครับ
ซื้อเอาเองเราไม่เคยถูกไปแต่ให้เขาถูก
อืม
<laughs> ตัวเองซื้อไม่ถูกเลยไม่ออก
อ๋อครับ
อืม
แล้ว
แม่ซื้อเองไม่ถูกแต่
แต่บอกคนอื่นนี่ถูก
เออไม่
บอกคนอื่น
ถ้าถ้า
ถูกเลย
ถูกดี
ซื้อเองไม่ถูก
แต่ซื้อเองไม่ถูก
อืม
บอกเขาถูก
แสดงว่าต้องบอกบอกงี้ก็ต้องถูก
จ้ะ วันนั้นก็บอกให้ลูกสาวซื้อ ลูกสาวก็ว่าแม่บอกเลขผิดว่ะ
อืม
<laughs> บอกเลขผิดว่าเออเอาสองสี่น่ะมันออกสองสี่ตอนนั้นนะ
ครับ
เขาก็ซื้อถูกยี่สิบบาทลูกสาวนะ
อืม
บอกเขาถูกสองงวด
อืม
สองสี่กับเลขไอ้ สามหนึ่ง ตั้งแต่สามหนึ่งเจ็ดแปดอะไรศูนย์เก้าอะไรแม่แม่ให้มาตลอดเลย
อืม
เลขเข้าตลอด แต่ไปไปให้ที่อื่นไม่ได้มาให้อยู่ในบ้านนะ แต่แม่ผมหอมเขาลงวันนั้น
ครับ
เมื่อเดือนเอยปีที่แล้วเออเดือนอะไรเนี่ยแรกๆที่เข้าพรรษานะ
ครับ
อืม
เขาลงมาเขาก็เขียนให้ ศูนย์เจ็ดแปด
อืม
ได้ตรงๆเลยนะแม่
ตรงๆเลยแม่
ครับอืมแสดงว่าแม่เป็นคน
เออให้
มีดวงเกี่ยวกับโชคลาภ
ให้มาถูกตลอดเลย
ครับ
แต่ว่ามันก็ผิดมั่งงวด ค้างงวดหรือสองงวดอะไรนี่
ครับ
เดี๋ยวก็ออก
ครับ
ถ้าเลขแม่ให้ไป ถ้ามันไม่ออกตามไปเรื่อย
ส่วนมากจะเป็นความ
มันก็
อืม
ฝันนะแม่ครับ
จะเป็นความฝัน
อืม
อยากเห็นผมแม่ครับ
ไป
อ่ะ
ผมเอาเอาเอาลงได้ไหม
มามาถึงเรื่องราวของผมคุณแม่หน่อย
จ้ะ
คุณแม่เป็นยังไง
เล่าเล่าเรื่องราวให้ฟังหน่อยครับยังไงถึง
โอ้ โ
แม่
ต้อง
ห
ที่แรกเนาะแม่
อืม
แม่ผมหอม
ฝัน
ครับ
แม่ฝันว่าไอ้ ชีปะขาวเขา นุ่งขาวห่มขาวมาเป็นผู้ชายเขาว่า แต่งครูเอานะเขาบอกให้แม่แต่งครูเอา ก็เลยเป็นผมมาตรงนี้
อันนี้ไม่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 ได้ตัดมาตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมครับ หรือว่ามาไว้ตอนไหน
แม่ไม่เคยตัดเลยจริงๆนะตัดได้นับได้มั่งหนึ่งรอบหรือสองรอบนี่แหละ
ถ้าตัดแล้วจะเป็นอะไรแม่
ไม่รู้สิเขาว่าจะป่วยจะไข้อะไร
อ๋อครับ
เขาพอจะของเขามีเขายังไม่บอก
ครับ
สิมีอาจ
เขายังไม่บอก
เป็นไปเนาะคุณแม่เนาะ
มาตัดจ้ะถ้าเขาก็มาบอกให้เต็งครูเอาก็เลยเป็นผมมาเนี่ย
อืมแสดงว่ามีองค์อยู่กับแม่ใช่ไหมครับอืม
เขาว่ามี
เป็นมาได้จากปีแล้วครับคุณแม่แต่แต่ผมมวยแบบนี้เนาะแต่แต่พศใดล่ะครับ
ตั้งแต่ ไอ้พศ ห้าหนึ่งอ่ะ
แต่พศหาหนึ่ง
อายุเท่าไหร่คะ
อายุห้าสิบเก้าเลยเอ้าอายุเท่าไหร่ตอนนั้นอ่ะอายุสามสิบได้มั้ยสามสิบเอ็ดหรืออะไรเนี่ย
ตอนนั้น ค่ะ
มันจับจับมาได้เท่าไหร่สิบหกปีแล้ว
สิบหกปีแล้ว
สิบหกปี
สิบหกปี
ที่แรกมันก็เป็นผมธรรมดานี่แหละ
ครับ
ผมหยอง
ผมหยองธรรมดาเนาะเนาะ
มันเป็น
ผมหยิก
หยิกหยิกๆนะ
ค่ะ
แต่พอแม่สระไปมันจะมันจะยืดยาวผมนะเออ
ครับ
พอพอมันแห้งมันก็หดเข้านะสั้นนิดเดียวแค่แค่แค่นี้แหละไหล
แค่ปลาไหลอย่างนี้เลยแม่
จ้ะ
สำหรับความฝันของแม่แม่ฝันได้กี่วันนะครับ
อ๋อฟันเมื่อวันพระ
อืมที่ผ่านๆมาเนี่ยครับอืม
เนี่ย วันพระแม่ไปนอน
ครับ
ถือศีลอยู่วัด ก็เลยฝันว่าไอ้ซื้อที่ เป็น เป็นที่ยกบ้านน่ะ
ครับ
จ้ะ
บ้านเลขที่แม่ปัจจุบันนี้บ้านเลขที่ยังครับ
หกเจ็ด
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 จ้ะ
สิบเจ็ด
ครับ
หกเจ็ด
แต่สำหรับความฝันของแม่แม่จะตีเป็นตัวไหนนะครับ
เป็นศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดนะคะ ความฝันนะคะท่านผู้ชม
อ่ะเขียน
ศูนย์ห้าเจ็ดตัวเดียวแล้วใช่ไหมครับแม่
ได้ให้ตัวหนึ่งแปดศูนย์
อืม
ล่างแปดศูนย์
แปดศูนย์นี่มายังไงคะ
พศเกิด
มาพศ
พศเกิดอืมค่ะ
แปดศูนย์ศูนย์
ไปซื้อที่ยกบ้าน
เออ นั่นแหละแปดศูนย์งูก็เป็นหนึ่งเลยเนี่ยหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์
งู
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
งูงูที่ไหนคะ
จ้ะ
งู
งูนี่เห็นอยู่บ้านพยอม
หมดกับ
ตายงู
เมื่อ
สิง
วันไหนคะ
วันนี้แหละ
วันนี้เลยเห็นงู
เออเห็นงูเลยแม่ตีว่ามันตายแล้วมันเป็นแปดศูนย์
แปดศูนย์ตรงกับพศเกิดแม่
จ้ะตรงกับพศเกิดแม่
เข้ามาตลอดครับ
ความฝันของแม่เคยเข้าสามตัวไหมแม่
ไม่ยัง มันยังไม่เคย
ยังไม่เคย
แม่จำไม่ได้แม่จำไม่ได้ เพราะ
ก็ให้ตัดเอาเนาะแม่เนาะสามตัวเนาะครับ
ส่วนมากถ้ามีแต่สองตัว
ครับ
ตรงๆสองตัว
ค่ะ
ตัดตัด
อ่ะเดี๋ยวเขียนให้
ได้ได้ได้ข่าวว่าเลขเอ่อมันเคยออกตามมือตามแขน
จ้ามันมันเคยออกแต่ว่าโดนรถล้มอะไรเงี้ยมันจะออกเป็นเลข <laughs> ตอนนั้นบอกให้แฟนซื้อว่าแฟนเฮ้ยก็ไปซื้อไปซื้อยี่สิบบาทได้จะซื้อนะซื้อตัวละห้าสิบหรือร้อยไป เห็นมันออกหนึ่งเป็ดอยู่ในในขาน่ะ มันก็เขียน
เหมือนเหมือนคนเขียนให้เลยเนาะ
เหมือนคนเขียนให้แดงเป็ดเลยว่า บอกแฟนเขาไปซื้อยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
สี่สิบ
แกซื้อแค่นั้นแหละ
ออกตรงๆเลย
ทีนี้แม่ไปออกตรงๆเลยแม่ไปถือศีลอยู่บ้านตะเสกอ่ะ
ครับ
เขาให้สามตัวเลย แม่แม่ได้มาสามตัวเลย แกซื้อทุกห้าบาทนะสามตัวนะคิดดู
สามตัวห้าบาท
แม่ไปสมาธิแล้วเห็นเขาเขียนเลขไว้ เลยแม่ก็เอามาตีให้ให้แฟนเขาซื้อ
ครับ
ถูกสามตัวเลยเหรอคะแม่
สามตัวเลยค่ะแฟนก็ซื้อห้าบาท
แต่แม่นี่ซื้อไม่ได้ต้องให้คนอื่นซื้อใช่ไหมคะ
เออแม่ซื้อไม่ได้
ให้แก
สำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของคุณแม่ผมหอมนะครับเดี๋ยวให้แม่เอาตัวเลขให้ เอฟ ซี ดูนะครับ
หมุนหมุนรอบๆก่อนนะเนี่ยเอา
ตัวเลขของแม่ผมหอมนะคะ
ความฝันแม่ผมหอม
แคปไว้นะคะ
ห้าเจ็ดแล้วก็แปดศูนย์นะคะ
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
กับแปดศูนย์นะครับ ไม่เยอะนะครับ เม็ดเดียวเนาะ
เอาบ้านเลขที่น้ำโบ
บ้านเลขที่ก็หกเจ็ด
บ้านเลขที่หกเจ็ด
เพราะว่าได้ซื้อที่
อ่าเขียนเพิ่มหน่อย
ใส่ใส่บ้านเลขที่ด้วยเนาะ
เพราะว่าฝันเกี่ยว
ซื้อที่ยกบ้านค่ะ
ครับ มาเพิ่มเติมคือหกเจ็ดนะครับ
หกเจ็ดบ้านเลขที่หกสิบเจ็ด
มีทับไหมครับ มีทับไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีทับหรอกบ้านมันน้อย
หกเจ็ดร้อนร้อน
พอดีเอ่อผมลงคลิปไปแล้วเนาะ
จ้ะ
บางคนครับก็ยังสงสัยว่าอันผมนี่เอ่อได้สระบอ
สระข้าวพ่อเรือสระวันพระแล้วก็ไอ้วันอะไรน่ะเต็ม
เอาเอาออกมาโชว์หน่อยครับไอไอผมนะ
สระสระเมื่อวันพระเนี่ย
นี่
วันสิ้นวันนั้น
เนาะ
เพราะสระ
สระวันโกนวันพระจริงๆแต่ว่าไอ้โต้โต้ที่เงี้ยวๆนี่เขาบ่ได้สระเนาะ
อันนี้ จ้ะวันโกนวันพระ ไม่ได้สระหรอก
เออ
เพราะมันสระแล้วมันมันแห้งยาก
มันแห้งยาก
แล้วก็มันเหม็นมันเหม็นข้าวที่มัน
อ๋อถ้ามันไม่แห้งมันจะ
เออถ้ามันไม่แห้ง
เหม็นใช่ไหมแม่
มันจะเหม็นก็เลยแม่ไม่สระแม่สระแต่หนังหัวเนี่ย
สรุปสระแต่สระแต่ในในหัวเนาะ
แล้วก็เอา เอาอะไรดึงไว้ข้างบนอย่างเงี้ย
อ๋อเอาห้อยไว้ก่อน
เออห้อยไว้ก่อนแม่ก็เลย
เอาเอาแขวนครับเอา
แขวนไว้
แขวนไว้แขวน
แขวนไว้สูงสูง
เออเอาเสือกมัดไปสูงๆแล้วก็มาสระสระให้ผม
จ้ะเอามาสระเนี่ยมันจะไม่สระไม่ได้มันคัน
แม่ลำบากไหมคะเวลาสระนี่ลำบากห
ไม่ลำบากเลย
ครับ
แป๊บเดียว
อืม
มันมันหนักบ่ครับปกตินี่
ถ้าถ้าเปียกหมดมันหนักนะพ่อมันมันจะดึงตรงนี้ไปหมดเลย มันเจ็บอ่ะ
อืม
เลยไม่ให้โดนฝน
เวลานอนนะคะแม่เป็นยังไงบ้าง
นอนแม่ก็เอาออกมาอย่างนี้
นอน กอดเลยใช่ไหม
แม่เอาออกไปงี้ บางทีแม่ก็คดเป็นหมอนเลย
เจ๊ตังคิดว่าแม่จะนอนกอดหนุนอะไรประมาณนี้
ไปไม่ต้องหอบหมอนไปไหนหรอก
ครับ
ขอแต่ผ้าห่มไปเนาะ
ตัว
แม่หนุนแล้วก็ฝันได้สามตัวเลยเนาะ
สำหรับตัวเพิ่มเติมนะครับ คือบ้านเลขที่ของคุณแม่นะครับ
นะคะ คุณแม่ผมหอมนะคะ
ตัวเลข
เป็นตัวเลขของคุณแม่นะคะ ศูนย์ห้าเจ็ด
แคปหน้าจอไว้
แปดศูนย์แล้วก็หกเจ็ดนะคะ
ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขความฝันของคุณแม่ผมหอมนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวแอดมินจะแคปหน้าจอด้วยครับเด้อคุณแม่มันตีจากความฝันนะครับ ศูนย์ห้าเจ็ด นะครับ สองตัว แปดศูนย์ และ หกเจ็ด นะครับสำหรับแนวทาง สาม ตัวให้ตัดวินวิน สอง ตัวด้วยครับเด้อ ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ และ ห้าเจ็ด เจ็ดห้า นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเขามาชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคโชคมันมันๆสวัสดีครับ